อาเตีย
ครับผม
นะจะสวดมนต์ให้ฟังนะ
ครับผม
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
ทำใจให้ดีทำดีให้ใจนะเตี่ยนะ
ครับผม
ทำใจให้ดีร่างกายเนี่ยมันก็ต้องเสื่อมไปตามวัยเพราะว่าเตี่ยก็86แล้วอะ
ครับผม
แต่ทว่าจิตใจเนี่ยมันจะไม่มีวันแก่ถ้าเราไม่ยอมแพ้กับสังขารร่างกาย
ครับผม
เจ็บเป็นเพื่อนเตือนใจไม่ประมาทป่วยเป็นญาติเตือนจิตอยู่ชิดใกล้เจ็บและป่วยเตือนฉันทุกวันทุกวัยฉันขอบใจเจ็บและป่วยที่ช่วยเตือน
สาธุ
สาธุ ก็ร่างกายก็ให้หมอจิตใจก็ให้ธรรมะนะนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้
ครับผม
สวดมนต์บ่อยๆอิติปิโสเนี่ยอย่าขาด
ครับ ครับครับครับ
ทำจิตของเราให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเสมอจะไม่ฝันร้าย
ครับครับ
แค่นี้นะเตี่ยนะสาธุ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 
สาธุ